วันนี้พี่รู้สึกยังไงไหมครับวันที่อำนาจพี่ไม่มี การกลับเข้าพรรคพลังประชารัฐได้คุยกับลุงป้อมไหมครับว่าความชัดเจนของพี่อุดในการเข้าไปพรรคพลังประชารัฐอยู่ตรงไหน พรรคนี้ รู้สึกว่าจะมีคนที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจหลายคน
ครับ
มีการแย่งชิง การนำไหมครับมันไม่ได้เป็นดั่งหวังใช่ไหมครับ
ถามว่าความเห็นต่างมีไหมมี
พี่อุดกลับไปพรรคพลังประชารัฐครั้งนี้
ครับ
เป็นการที่อาจารย์สุคิดส่งพี่อุดถึงฝั่งหรือลอยแพพี่อุดกันแน่
ก็ไม่ใช่ว่าผมจะต้องติดกับท่านตลอดไป ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ป้อมนะครับท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้คุยกันครับว่าอะไรที่ผมจะทำได้เป็นประโยชน์การเจรจาร่วมรัฐบาลถ้าได้มีโอกาส
ครับ
ได้ตำแหน่งไหนบ้างแต่ถ้าถามว่าอยากทำงานด้านไหน ส่วนตัวก็อยากทำงานด้านเศรษฐกิจ
เมื่อสปอตไลท์การเมืองหยุดโฟกัส การกลับเข้าพรรคพลังประชารัฐรอบใหม่จะเป็นไปตามแผนหรือถูกลอยแพ หมุดหมายเส้นทางการเมืองของอุตตม สาวนายนอยู่ตรงไหน โอกาสหวนนั่งรัฐมนตรีสมัยหน้ามีหรือไม่ คุยกับผมหน่อย วันนี้ผมได้คุยกับพี่ในฐานะ บุคคลธรรมดาที่ไม่มีบทบาทหรือตำแหน่งใดๆทางการเมืองในรัฐบาลนี้
ครับ ครับ
วันนี้พี่รู้สึกยังไงไหมครับวันที่อำนาจพี่ไม่มีในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงใดเพื่อนพ้องน้องพี่ยังเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยออกจากตำแหน่งมา2 ปีแล้วนะครับเกือบ 2 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกคือ
ครับ
อยู่ในหมวก ยังอยู่ในหมวกการเมือง
ครับ
นะครับเพราะวันนี้ยังทำอยู่แต่ว่าบทบาทมันเปลี่ยนไป นะครับบทบาทมันเปลี่ยนไปเราเคยทำงานบริหาร
ครับ
นะครับอยู่ในรัฐบาลวันนี้ไม่ใช่เราทำงานในฐานะนักการเมืองวันนี้
ครับ
อย่างอื่นเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็ยัง พรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในวงการเมืองก็ค่อนข้างเหมือนเดิมอยู่ครับ
เหมือนเดิม ครับ ครับตอนที่พี่อุดเป็นหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย
ครับ
ตอนนั้นเป็นกระแสโอ้ฮอตถือว่าฮอตฮิตพอสมควรเพราะว่า
ขอบคุณครับ
กลุ่มคนชั้นกลางหรือกลุ่มคนวัยทำงานไวท์คอลล่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยก็มองว่าพรรคพี่อุดเนี่ยเป็นพรรคเศรษฐกิจที่จะมาแก้ปัญหาประเทศเป็นความหวังมากแล้วอยู่ๆ
ครับ ครับ ครับ
หายไป แล้วก็ บนสื่อแน่นอนเมื่อไม่ได้เดินพรรคนั้นต่อ
ครับ
บทบาทพื้นที่สื่อต่างๆก็หายไป การกลับเข้าพรรคพลังประชารัฐมันไม่ได้เป็นดั่งหวังใช่ไหมครับ
มันเป็นไปตามที่ ตั้งใจนะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่า คำว่าตั้งใจเนี่ยหมายถึงว่า เรามีเป้าหมายอยู่ ว่าเราตั้งใจจะเข้าสู่เป้าหมายนั้นอย่างไร
ครับ
นะครับเป้าหมายก็คือการทำงานให้ประเทศ ทำงานการเมือง
ครับ
นะครับแต่วิธีการจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนบ้าง
ครับ
ต้องมีความยืดหยุ่นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากพรรคเดิมสร้างอนาคตไทยสู่พลังประชารัฐเนี่ยเป้าหมายผมอุดมการณ์ยังเหมือนเดิม
ครับ
คืออาสาเข้าไปทำงาน
ครับ
นะครับกับประเทศแต่วิธีการเนี่ยขบวนการ
ครับ
ที่จะเข้าสู่เป้าหมายนั้นเปลี่ยนไป
position ของพี่อุดได้คุยกับลุงป้อมไหมครับว่าความชัดเจนของพี่อุดในการเข้าไปพรรคพลังประชารัฐอยู่ตรงไหน
ก็คุยกันตั้งแต่ต้นนะครับคุยตั้งแต่ต้นก่อนที่จะก้าวเข้าไป
ครับ
นะครับก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ป้อมนะครับท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็คุยกันว่า
ครับ
อะไร ที่เราจะทำด้วยกันได้แล้วเป็นประโยชน์กับพรรค
ครับ
แล้วก็พรรคก็ย่อมต้องตอบโจทย์กับประชาชนเพราะพรรคจะลงแข่งขัน
ครับ
ถูกไหมครับ เลือกตั้งที่จะมาถึงส่วนใหญ่ก็เป็นในเรื่องของในเชิงเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับชุดความคิด แนวทางแก้ไขปัญหาที่บ้านเมืองกำลังเผชิญอยู่ความยากลำบากของประชาชน
ครับ
เราก็จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร ท่านก็เห็นว่า ไอ้ตรงเนี้ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ย อาจจะต้องการเติมเต็มมากขึ้นบุคลากรทางด้านนี้นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าหารือกันตรงนั้นก่อนเลย
ครับ ถ้านับวันที่พี่อุด
ครับ
ยุติ
ครับ
สร้างอนาคตไทยแล้วย้ายมาอยู่
ครับ
พรรคพลังประชารัฐผมว่าเวลาก็พอสมควรนะครับ
ครับ
คนภายนอกมองเข้าไปหรือนักข่าวมองเข้าไปก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
พี่อุดไม่ action อะไรเลยเนี่ยมันมีความอึดอัดภายในพรรคไหมครับที่เราทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือเปล่า
ครับ คือสภาพแวดล้อม แตกต่างกันแน่นอน
ครับ
นะครับ ระหว่างพรรคเดิม สร้างอนาคตไทยกับพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ย่อมมีกลไกในพรรคที่แตกต่างกันผมเข้าไปก็ต้องเข้าไปเรียนรู้ใหม่เหมือนกันนะ
ครับ
แม้ว่าครั้งหนึ่งจะเคยอยู่พลังประชารัฐแต่มันคนละยุคคนละสมัยกันแล้วถูกไหมครับคุณสอนเราก็ไปเรียนรู้ก็ไม่ได้อึดอัดอะไร
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าผู้คนในแวดล้อมเนี่ย ก็เป็นคนซึ่งรู้จักกันอยู่ทั้งนั้น
ครับ
ก็สามารถที่จะเดินหน้าทำงานได้
ครับ
นะครับแต่ว่าแน่นอนบทบาทมันเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับสิ่งที่สังคมเห็น ที่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันก็ย่อมแตกต่างจากเดิมเดิมเป็นหัวหน้าพรรคนะครับแต่ตอนนี้มาดูแลเรื่องนโยบาย
ครับ ครับ
เศรษฐกิจโดยรวมนะครับให้พรรคพลังประชารัฐ
ครับ
การแสดงออกเนี่ยมันก็จะแตกต่างไปอันนี้ผมคิดเป็นเรื่องปกตินะครับ
พรรคนี้ รู้สึกว่าจะมีคนที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจหลายคน
ครับ
มีการแย่งชิง การนำไหมครับ
ถามว่าความเห็นต่างมีไหมมี นี้เป็นปกติถูกไหมครับ
ครับ
เพราะว่า วันนี้ปัญหาของประเทศมันใหญ่นะท้าทายทั้งนั้นนะครับพวกเรามีทีมงานผมคิดว่าไม่แพ้ใครนะที่พลังประชารัฐ
ครับ
แน่นอนบางจังหวะบางเรื่องความเห็นไม่ตรงกันทีเดียว
ครับ
แต่อาศัยวิธีถก นะครับถกเพื่อให้ข้อยุติ นะยุติได้ก็เดินหน้าไม่อึดอัดละครับไม่อึดอัดเพราะว่าผมคุ้นชิน
ครับ
กับการทำงานในวงที่จะต้องมีการถกกัน
ครับ
นะครับ
เห็นพี่อุดแล้วอดถามถึงอีกท่านไม่ได้ก็คือท่านอาจารย์สมคิด
ครับ ครับ
การที่พี่อุดกลับไปพรรคพลังประชารัฐครั้งนี้
ครับ
เป็นการที่อาจารย์สมคิดส่งพี่อุดถึงฝั่งหรือลอยแพพี่อุดกันแน่
ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าจะเปรียบไปคือผมก็ยังอยู่ในทะเล
ครับ
ยังไม่ถึงฝั่งนะครับถ้าถึงฝั่งอาจจะบอกว่าถึงฝั่งแล้วหยุดเล่นการเมืองแล้ว
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึง อาจารย์สมคิดเนี่ย นะครับผมสนิทมากเข้าการเมืองก็เพราะท่าน มาถึงจังหวะนี้ fast forward มา
ครับ
เปลี่ยนพรรค ก็ปรึกษาท่านตลอด
ครับ
ท่านให้คำแนะนำตลอดนะครับท่านก็เห็นด้วยว่าใน9จังหวะเนี้ย ในสภาพการเมืองเช่นนี้เนี่ย
ครับ
นะครับก็เป็นทางเลือกที่ เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านไม่ได้ทอดทิ้ง
ครับ
ท่านยังไม่มาด้วยแต่ว่าพูดคุยกันแทบจะทุกวัน
ครับ
นะครับ
พี่อุดรู้สึกเคว้งคว้างไหมครับกลับไป พรรคพลังประชารัฐครั้งนี้โดยไม่มีอาจารย์สมคิด
อ๋อไม่ล่ะครับไม่ล่ะครับเพราะว่า เราก็ทำงานมาในหลายลักษณะแล้วนะครับ
ครับ
ทั้งในการเมืองแล้วก็เอกชนนะครับวิชาการ นะครับก็ไม่ใช่ว่าผมจะต้องติดกับท่านตลอดไปมีในหลายช่วงเวลาของชีวิตที่ผมทำงานเนี่ยซึ่งทำคนละที่เลย
ครับ ครับ
นะครับไอการเมืองก็ใกล้ชิดกันหน่อยเพราะพรรคเดียวกันมาก่อนใช่ไหมครับเพราะนั้นไม่เคว้งคว้าง
ครับ
นะครับก็เพื่อนฝูงก็ยังอยู่ในวงเดียวกัน
ครับ
การติดต่อกับอาจารย์สมคิดก็ทำได้ตลอด
ครับ
นะครับก็ยังพูดคุยกันอยู่นะครับ
พี่อุดครับอันนี้ผมถามในฐานะน้องเลยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายมาอยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยพี่อุดมองพรรคอื่นบ้างไหมครับประชาธิปัตย์ไหมหรือจะไปอยู่กับพรรคไทยรักไทยไหม
อ๋อ ก็ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับก่อนหน้าที่ผมจะมาพลังประชารัฐ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยกับพรรคอื่นผมคงไม่ออกชื่อท่านแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ประมาณที่คุณสอนพูดมาเนี่ยนะครับก็มีการชักชวนกันบ้างอะไรกันบ้างมาโดยตลอด
ครับ
แน่นอนมันก็อยู่ที่จังหวะ
ครับ
สถานการณ์การเมือง ตอนนั้น มันก็ไม่เหมือนตอนนี้
ครับ
นะครับมันก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นมองกันยังไง แล้วมันมีปัจจัยอะไรมากระทบบางทีมันเกือบแล้ว
ครับ
มาจ่อแล้วปรากฏมันมี
อืม
ปัจจัยมาว่าไอ้อย่างนี้มันก็ใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องของภายนอกมามันก็เลยทำให้เหตุการณ์เนี่ยเดินหน้ามาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับจนกระทั่งมาถึงจุดนี้
ครับ สองกุมาร
ครับ
ภาพสองกุมารกลับเข้าพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ถ้าผมใช้คำว่าณวันนี้ตอบได้ไหมครับว่าสองกุมารนี่คือเพื่อนแท้เพื่อนรักทางการเมืองผูกกันไปตลอด
ผูกกันไปตลอดที่ผ่านมานี่ก็นะครับเรียกว่าผูกกันมาเลยตลอดตั้งแต่วันแรกที่ทำการเมือง
ครับ
นะครับก็เพราะว่าอาจารย์สมคิด เป็นพี่ใหญ่แล้วกันแล้วก็ชวนเรามาทั้งคู่ผมเชื่อว่าผมกับท่านสนธิรัตน์แล้วกันนะครับสองกุมารที่เข้าพลังประชารัฐเนี่ยเราก็จะเดินไปด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
ผูกกันต่อไปครับนะครับเพราะว่าเราทำงานเป็นทีมแล้วก็อยู่เผอิญอยู่ใน พื้นที่การเมืองเดียวกัน
ครับ
ก็คือฐานเป็นเศรษฐกิจทั้งคู่
ครับ
นะครับ
พี่อุดครับถ้า เลือกตั้งครั้งหน้าจบลง
ครับ
แล้วพี่อุด กลับไปเป็นรัฐบาล
ครับ
พี่อุดอยากกลับไปนั่งตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งเนี่ยผมโดยความสัตย์จริงนะนี่
ครับ
ยังไม่ได้คิดแต่ว่าแน่นอนถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากทำงานในสิ่งที่ผมถนัดก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เรารู้ว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ
ครับ
นะครับเรื่องปากท้อง
ครับ
นะครับก็ อยากเข้าไปมีโอกาสทำงานในเรื่องนี้นะครับส่วนตำแหน่งเนี่ยยังไม่ได้คิดเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยนะครับว่า
ครับ
พรรคออกมานะครับ ได้คะแนนมากน้อยแค่ไหน
ครับ
การเจรจาร่วมรัฐบาลถ้าได้มีโอกาส ได้ตำแหน่งไหนบ้าง
ครับ
แต่ถ้าถามว่าอยากทำงานด้านไหน นะครับส่วนตัวก็อยากทำงานด้านเศรษฐกิจ
ครับปัจจุบันการเมืองมันร้อนแรงขึ้นทุกวันพี่อุดจะเห็นเหตุการณ์
ครับ อันนั้นด้วยใช่
มีออกมาแฉ
ครับ
เพื่อทำลาย
ครับ
ความนิยมกันพี่อุดมองว่าเกมการเมืองเนี่ยเป็นของฝั่งมีอำนาจหรือเป็นฝั่งของศัตรูทางการเมืองเอง
ผมคิดว่าไอ้การที่จะมาเปิดเผยข้อมูลแฉกันเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ ไม่ควรทำหรือไม่สามารถทำได้
ครับ
เพราะเราถ้าพูดในมุมของเราเป็นประชาชนเราก็อยากได้ข้อมูลถูกไหมครับ
ครับ
มันอยู่ที่ว่าการแฉนั้นเนี่ย ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริงหรือไม่
ครับ
มีการทำการบ้านมาหรือเปล่าคุณแฉเพื่ออะไร
ครับ
คุณแฉเพื่อประโยชน์ของประชาชนหรือเปล่า
ครับ
หรือคุณเป็นศัตรูแล้วคุณมาแฉอย่างนั้น
ครับ
นะครับผมว่าประชาชนเห็นนะทำเยอะๆคุณก็รู้ว่าของจริงไม่ของจริง
ครับ
แต่ถ้าแฉแล้วให้ประชาชนได้ประโยชน์ไว้เรื่องนี้มันจำเป็นต้องแฉ ให้รู้ที่มาที่ไปไอ้อย่างนี้ผมว่าควรทำส่วนเรื่องของการใช้อำนาจ
ครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับในอดีตที่ผ่านมาผู้ที่อยู่ในอำนาจ
ครับ
ก็ถืออำนาจอยู่
ครับ
ก็ย่อมใช้อำนาจที่มี
ครับ
นะครับ เพื่อให้ได้แต้มต่ออันนี้มันมีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วล่ะนะครับ
ครับ ครับถ้าผลการเลือกตั้งมันออกมาแล้วพรรคพลังประชารัฐหรือพี่อุดเนี่ย จะเลือกข้างผู้ชนะที่มีคะแนนมากมากกว่าเหรอหรือไปเลือกไปช่วยข้างที่มีคะแนนน้อยกว่าก็คือกลุ่มของฝั่งเพื่อไทย
ครับ ครับ
นะครับที่คิดว่าได้เยอะกับอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มอำนาจเดิม
ครับ
นั่นแหละครับพี่อุดจะเลือกฝั่งไหน
นี่ครับต้องดูว่าผลออกมาอย่างไรแล้วใคร ล่ะที่มีโอกาสจะจัดตั้ง
ครับ
นะครับ แล้วด้วยองค์ประกอบ อะไร
ครับ
นะครับด้วยเป้าหมายอุดมการณ์ที่เราเข้ากับเขาได้ไหม
ครับ
นะครับผมมองแบบนั้นนะครับ
โอเค ผมขอวางการเมืองลงคือ
ครับ
เราไม่พูดการเมืองละ
ครับ
พี่อุดมองว่า บุคลากรแต่ละพรรค
ครับ
สามารถที่จะรวมกันแก้ปัญหาประเทศได้ไหมบุคลากรมีพอไหมฮะ
ตั้งสมมติฐาน
สมมติฐาน
ว่าถ้าสมมติมา
รวมกันละ
รวมกันได้จริงพูดง่ายๆมารวมพลัง
ก้าวข้ามความขัดแย้งจริงๆ
สุมหัวกันจริง
ครับ
ผมว่าได้
แล้วมันติดอะไรครับ
ติดอะไรครับก็เป็นธรรมชาติว่าการเมืองมันมีระบบการเมืองใช่ไหมครับซึ่งพรรคการเมืองย่อมต้องแข่งขันกัน
ครับ ครับ
นะครับการที่จะบอกอ้าวมารวมกันได้หมดคุณมาช่วยกันหมดเนี่ย มันเป็นสิ่งซึ่งพึงปรารถนาแต่ในระบบมันคงไม่ใช่
ครับ
เพราะเราก็ต้องการการแข่งขันทางการเมืองถูกไหมครับหลากหลายความคิดให้ประชาชนตัดสินใจแต่ถ้าถามว่าเรามีคนซึ่ง
ครับ
สามารถที่จะแก้ปัญหาใหญ่หลวงของประเทศวันนี้มีเพียงพอไหมผมว่ามีเพียงพอ
ครับ
แต่อาจจะอยู่คนละพรรคคนละพรรค
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเดี๋ยวเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยใครได้มีโอกาสทำงานกับใครไหมแล้วทำงานกันได้
ครับ
นะครับลงตัวแค่ไหน